สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับอีฟนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะเป็นคลิปของ FAVORITE นะคะ ก็คลิปนี้จะเป็นของเดือนมกราคมนะคะ แล้วก็เดือนกุมภาเป็นคลิปของ 2 เดือนนะจ๊ะ ก็มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ตัวแรกนะคะนี่เลยเป็นของ The History of Whoo นะคะ ตัวนี้เป็น Self-generating anti aging essence คือตัวเนี้ยถ้าพูดว่า favorite ใน 2 เดือนที่ผ่านมาคือไม่ใช่ คือ favorite มาตั้งนานแล้ว แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเอากลับมาใช้อีกรอบนึง แล้วก็รู้สึกแบบเฮ้ยมันก็ดีอ่ะ คือใช้ทีไรก็ดีอีกแล้วอย่างเงี้ย ขวดอันนี้มีความสวยงามมากๆ เพราะว่าเป็น limited นะคะ ตอนนี้เนี่ยครบรอบ 10 ปีในไลฟ์ของ b ชับตัวนี้ คือเป็นไลฟ์ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากชุดของจักรพรรดินีเกาหลีเขานะคะ คือเป็นขวดที่แบบน่าสะสมมากนะคะ แล้วก็อันนี้มันจะขนาดใหญ่กว่าปกตินะ คือปกติจะใช้ขวด 50 ml นะคะ แต่ว่าขวดนี้เนี่ยมันจะ 90 ml ซึ่งขวดใหญ่ก็คือคุ้มกว่าเดิมนั่นแหละ ก็ราคาที่ใช้อยู่แล้วนะคะ ถ้าจะไปจัดขวดใหญ่ก็ ขวดนี้ปีนี้สวยมาก ตัวต่อมาที่ชอบมากๆนะคะ นี่เลยเป็น night cream ของ Fresh นะคะ ตัวนี้คือชื่อยาวมากเวอร์นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้แล้วกัน คือตัวนี้ค่ะเป็น night cream ที่มีสารสกัดมาจากดอกบัวนะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามันจะช่วยแบบลดเลือนริ้วรอยนะคะ แล้วก็ช่วยฟื้นฟูผิวได้ดีมากๆ แต่ที่เหนือกว่าดอกบัวคือกลิ่นค่ะทุกคน มันเป็นกลิ่นพีช ซึ่งเป็นกลิ่นพีชที่หอมมากๆ บอกตามตรงว่าไม่เคยชอบครีมตัวไหนจากกลิ่นเลย อันนี้เป็นตัวแรก กลิ่นแบบหอมมาก คือมันเป็นกลิ่นพีชที่แบบผู้ดีจริงๆอะคือตอนแรกเห็นแบบโลตัสอะไรเงี้ย คิดว่าน่าจะเป็นกลิ่นดอกไม้ดอกบัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าในครีมตัวนี้ก็คือมีส่วนผสมจากพีชด้วยนะคะ เขาก็เลยมาใช้กลิ่นพีชแทนนะคะ บอกเลยว่าขอให้ไปดมจริงๆที่เคาน์เตอร์หรือที่เซฟาร่าก็ได้ ขอให้ไปดม คือกลิ่นเขาดีมากๆจริงๆ คืออีฟดมเลยหยุดดมไม่ได้อะดมได้ทั้งวันเลยอะซึ่งเขาบอกว่ากลิ่นเนี้ยจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ทำให้แบบหลับลึกหลับสบายขึ้นอะไรเงี้ยอีฟรู้สึกว่ามันจริงเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนทาอีฟรู้สึกว่าแบบอีฟสูดได้ลึกมากอะสูดเข้าไปลึกแล้วแบบกลิ่นมันหอมมาก พอมันหอมขึ้นไปแล้วแบบมันโล่งหัวเลยอะสำหรับเนื้อเนี่ยก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ มันเหมือนจะข้นนะแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ข้นอะไรมากนะ มันก็เป็น feel แบบสบายๆผิวนะคะ แต่ว่าตัวนี้คือชุ่มชื้นดีมาก ใครชอบพีชนะคะ ไปลองดู ตัวต่อมาค่ะทุกคนนี้คือแบบของแรงมากๆนะคะ นี่เลยเป็น La Mer The Concentrate นะคะ คือตัวนี้ตามชื่อเลยก็คือ Concentrate ใช่ไหมก็จะมีความแบบว่า เนี่ยมีความเข้มข้นมากๆนะคะ แล้วก็จุดประสงค์หลักของตัวนี้คือทำให้ผิวแข็งแรงนะคะ โดยการเสริมสร้างปราการผิวของเรา และคือมันช่วยลดพวกการระคายเคือง พวกรอยแดงอะไรอย่างเงี้ยได้ดีมากๆ คือวันไหนที่เราออกไปข้างนอกเจอมลพิษหนักๆ ออกแดดจัด หรือว่าใช้หน้าหนักอะไรเงี้ย แล้วกลับมาทาตัวเนี้ยมันฟินมากจริงๆ เขาก็จะเป็นส่วนผสมเข้มข้นแบบ Miracle Broth อะไรอย่างเงี้ยแหละทุกคนก็เป็นตามส่วนผสมของ La Mer เขาอะนะคะ แล้วก็เห็นเนื้อข้นๆแบบเนี้ยจริงๆแล้วเวลาใช้อะไม่ต้องใช้เยอะนะ แล้วเราก็แบบเกลี่ยๆๆใช่ไหมคะ มันจะซึมเร็วมาก คือเนื้อเขาอะไม่เหนอะเลย มันจะซึมเร็วมาก แล้วก็แบบมันให้ feel เป็นแบบความกำมะหยี่อะทุกคนบอกไม่ถูกคือเนื้อมันเป็นแบบกำมะหยี่ทาไปแล้วหน้ามันจะแบบนุ่มๆลื่นๆเรียบๆไปเลยอะเหมาะสำหรับคนที่แบบเป็นผื่นคันบ่อยๆ หน้าแพ้บ่อยๆ หน้าแบบเป็นรอยแดงง่ายอะไรเงี้ย สกินแคร์ยังไม่หมดนะคะ มีอีกตัวหนึ่งนี่เลยไม่พูดถึงก็คงไม่ได้นะ เป็นตัว Origins Drink-up 10 Minute Hydrating Mask นะคะ อันนี้ค่ะเป็นมาสก์ที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นแบบเร่งด่วน คือคืนไหนที่นอนไม่พอตื่นมาแล้วหน้ามันจะแห้งอะเหมือนผิวมันขาดน้ำอะไรเงี้ย ก็เลยชอบมาสก์ตัวนี้ในตอนเช้าค่ะ เพราะว่า มาสก์เนี่ยเราสามารถทิ้งไว้ได้ แล้วมันไม่เหมือนมาสก์ชีตตรงที่เราต้องคอยแบบประคับประคองถูกปะอันนี้เราก็แบบพอกทาๆไปนะคะ แล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นนู่นนี่นั่น พอเสร็จธุระก็ล้างออกนะจ๊ะ และหน้ามันก็จะแบบมีความนุ่มขึ้นเลย ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นสารสกัดจากแอปริคอตคือกลิ่นของเขาก็เลยจะกลายเป็นกลิ่นของแบบความสดชื่นของแอปริคอตอะไรเงี้ย ตัวนี้คือกลิ่นดีมากๆนะคะ เป็นออกแนวแบบผลไม้ fruity แต่ว่าแบบไม่ได้เปรี้ยวเกินนะ เขาก็จะเป็นครีมมาสก์แบบนี้นะคะ เนี่ยเราก็ทาลงไปก็ทาหนาๆประมาณนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ 10 นาที อันนี้คือดีมากๆเลย ใครที่ผิวขาดน้ำบ่อยๆ หรือว่าต้องการความชุ่มชื้นแบบเร่งด่วนนะคะ แนะนำ ต่อมาค่ะ เป็นครีมกันแดดนะคะ ช่วงนี้ก็ติดใช้ของ Bara มากเลย คือทาแล้ววันหน้าไม่มัน แต่ผิวก็ไม่แห้ง แล้วก็ยังสามารถคุมมันได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งเนื้อของเขาอ่ะมันจะเป็นแบบขาวๆแบบเนี้ยทุกคน เป็นแบบครีมขาวๆอะค่ะ แล้วเวลาทาแล้วเนี่ยทุกคนผิวเราอะมันจะแบบมีความ bright ขึ้นกระจ่างใสขึ้น เพราะฉะนั้นบางทีก็เลยใช้เป็นแบบว่าเหมือน base ปรับสภาพผิวไปด้วยเลย แล้วก็ค่ากันแดดสูงด้วยนะคะ SPF 50 PA บวกบวกบวกก็คือ 4 บวกแล้วก็แบบคือมันไม่เหม็นกลิ่นกันแดดอะแล้วก็ตัวเนี้ยกันทั้ง UVA UVB นะคะ กันแบบรังสี IR ได้นะคะ แล้วก็กันพวก blue light ได้ด้วย เพราะฉะนั้นคนที่แบบทำงานจ้องคอมจ้องมือถือบ่อยๆอะไรค่ะ ตัวเนี้ยก็คือเหมาะมากนะ แต่ตัวเนี้ยถ้าแบบจะทาไปว่ายน้ำทาไปทะเลอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องเติมทุกๆ 1-2 ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าใช้ในชีวิตประจำวันปกติก็คือโอเคมากๆ ต่อมาค่ะเป็นหมวดของ makeup กันบ้างนะคะ อย่างแรกที่ชอบเลยนี่ค่ะของ Oriental Princess นะคะ มันเป็นยังไงอะที่แบบแต้มๆหัวมันก็คือเป็นแบบนี้แหละเหมือนของมามองนะคะ แต่คือสีตัวเนี้ยมันพอดีกับสีผมอีกเลย เวลาใช้นะคะก็เอาฟองน้ำที่ตูดมันมาถูๆตรงนี้ใช่ปะแล้วเราก็เอามาแต้มๆตรงเนี้ย เพื่อแบบปิดโคนผมที่มันดำๆอะคือเหมาะมากสำหรับคนที่แบบยังไม่มีเวลาเติมโคนผมอะนี่ทำให้ดูแบบคร่าวๆนะ เห็นไหมจากโคนผมที่แบบดูเป็นตะขาบเมื่อกี้ก็มีความดีขึ้น จริงๆ ถ้าตั้งใจทำกว่านี้มันก็จะดีมากเลยนะ แล้วก็มีความติดทนนะคะ ไม่ทำให้ผมดูประหลาดอะต่อมาค่ะทุกคนนี่เลยน้ำแร่ของ MAC นะคะ เป็นรุ่น Prep and Prime Fix Plus นะคะ ตัวนี้เขาจะอยู่ในคอลเลกชัน Bloom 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 ซึ่งความพิเศษของเขาก็คือมันจะมีกลิ่นซากุระอยู่ในนี้ค่ะ เป็นกลิ่นน้ำแร่ที่หอมมาก คือก่อนหน้านี้อีฟเคยใช้ที่เป็นกลิ่น coconut อะอันนั้นอีฟรู้สึกว่าแบบเฉยๆอะเป็นกลิ่นซากุระที่ดีมากหอมเบาๆ คือฉีดตอนอากาศร้อนๆแบบมันดีมากจริงๆ แล้วคือน้ำแร่ของ MAC ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ ว่าช่วยทำให้ makeup ของเราสวยขึ้นติดทนขึ้น แล้วก็อันนี้เป็น limited ด้วยนะคะ นี่กะว่าจะไปซื้อตุนไว้ขวดหนึ่งว่าแล้วก็ฉีดจะหน่อยแล้วกัน บอกเลยว่าปีนี้อะไรที่เป็นแบบซากุระอะไรที่เป็น cherry blossom อะไรอย่างเงี้ยค่ะมาแรงมากๆ มีในหลายแบรนด์มากๆนะคะ ต่อมาค่ะทุกคนสิ่งนี้นะคะเป็น glitter ของ Innisfree ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นคอลเลกชัน Toy Story อีไม่แน่ใจว่ามันจะยังมีขายอยู่ไหม เพราะว่าคอลเลกชัน Toy Story เขาจะมีขายแค่เดือนมกราแต่เป็นว่าถ้าเจออายไลเนอร์ของ Innisfree ที่เป็นแบบว่า glitter แบบเนี้ยให้ซื้อเลยเพราะมันดีมาก มันเป็น glitter ที่แบบวิ้งสวยมากค่ะทุกคน อันนี้เป็นเบอร์3นะคะ สีมันจะออกแบบ rose gold หน่อยๆนี่ เนี่ยมันอย่างเงี้ยแล้วเวลาที่เราเติมหัวตาก็คือแบบก็คือดีอะ ก็คือมีความว่าทำให้ตาของเราแบบดูมุ้งมิ้งขึ้นเลยอะต่อมาก็จะเป็นลิปสติกนะคะ ซึ่งลิปที่ชอบในช่วงนี้ค่ะ นี่เลยของ Ysl นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นแพ็กเกจ limited เฉพาะช่วงวาเลนไทน์เท่านั้น อีไม่แน่ใจว่าตอนนี้หมดหรือยัง แต่ถ้ามันหมดแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแพ็กเกจธรรมดาทั่วไปนะคะ อันนี้เนี่ยเป็น Rouge volupte shine ค่ะเบอร์ 12 คือสีเนี้ยมันไม่ได้ limited นะคะ แต่ว่าที่ limited จะเป็นแบบแพ็กเกจนะ ซึ่งอันเนี้ยเบอร์ 12 ทุกคนเป็นสีชมพูที่สวยมาก นี่คือสีชมพูมันดูน่ากลัวแต่ว่าพอทาที่ปากจริงๆแล้วมันดูแบบน่ารักจูบูจีบีสดใสมากเลยอะแล้วก็ลิปรุ่นนี้คือเป็นลิปที่แบบว่าขายดีที่สุดของ Ysl อยู่แล้วนะคะ ซึ่งสีเขาจะชัดมากนะคะ ติดทนนะ แล้วก็มันจะให้ความเงางามที่ปากค่ะ ทาแล้วปากไม่แห้ง แต่มันก็ไม่หนักปากเหมือนลิปครีม คือมันไม่ใช่ลิปครีมอะมันเป็นลิปที่มีความเงาเงาแต่ว่าติดทนอะส่วนอันนี้ค่ะไม่พูดถึงก็คงไม่ได้เนาะ Crushed Liquid Lip นะคะของ Bobbi Brown อันนี้คือแบบว่าเป็นลิปฉ่ำๆที่ดีจริงๆอะอันนี้อิฟชอบตรงที่มันเป็นลิปจิ้มจุ่มที่แบบมันไม่ใช่ลิป matte แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ลิปกลอสแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ลิปบาล์มเชื่อว่าหลายคนได้ดูคลิปที่รีวิวกันเต็มๆไปแล้วแหละใช่ไหมถ้าใครไม่ดูก็เข้าไปดูได้นะคะ เนื้อมันเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย คือมันก็แบบมีความสีแน่น แต่คือ finish look ก็คือแบบเหมือนลิปบาล์มแต่ว่าสีแน่นอะสีแบบสวยงามมากๆนะคะ ที่ชอบแล้วก็ทาบ่อยมากคือเป็น Give a Fig แล้วก็อีกสีนึงที่ทาบ่อยมากๆเหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นสี Haute Coco ก็จะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้นะคะนี่สองสีเนี้ยก็คือมันเป็นโทนแบบธรรมชาติแต่มันทาได้บ่อยอยู่แล้ว คือเอาเป็นว่าวันไหนที่อยากได้สีปากสุภาพเลยแบบนึกไม่ออกว่าจะทาอะไรดีนะคะ ก็จะหยิบ2แท่งนี้มาทาประจำเลยเลยอันนึงค่ะก็ชอบมากคือในช่วงเดือนนี้ลิปเยอะมากจริงๆ ก็อีกตัวหนึ่งที่อีฟทาบ่อยเหมือนกันนะคะ ทาในวันที่แบบไม่ค่อยได้แต่งหน้า อันนี้จะเป็น Laneige ค่ะ ชื่อรุ่นอะไรสักอย่างจำรุ่นไม่ได้เดี๋ยวขึ้นชื่อไว้ให้นะเอาจริงป่ะคือมันอารมณ์ลิป glow เลยอะแล้วเวลาทานะคะ มันจะออกสีบางๆแบบนี้มันเหมือนจะไม่ค่อยเห็นสีนะ แต่ว่าพอทาที่ปากแล้วอะมันให้ปากที่ดูเป็นธรรมชาติมากๆ แล้วมันเป็นอารมณ์แบบเฮ้ยจะแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้าดีอะไรอย่างเงี้ย ทาไปเรียนคือแบบรอดโอเค 100% แล้วกลิ่นคือหอมมาก คือกลิ่นจะอารมณ์แบบลิป sleeping mask อะเพราะว่าตัวนี้เขามีส่วนผสมของลิป sleeping mask ด้วย เวลาทาไปแล้วมันก็จะบำรุงริมฝีปากไปในตัวนะคะ ก็คือดีมากๆนะคะ อันนี้เบอร์3นะสีส้ม แต่ว่าพอทาออกมาแล้วอะสีมันจะแบบอมชมพูชมพูอะเออแปลกดีเหมือนกันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น <laughs> แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นมาสคาร่านะคะของ Lily by Les อันเนี้ยมันจะเป็นเบอร์ 2 ซึ่งเป็นมาสคาร่าที่ใช้บ่อยมาก แต่ว่าอีฟใช้แบบปัดขนตาล่างนะ อันเนี้ยบอกเลยว่าไม่แพนด้าเลย ติดทนมากๆนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ขนตาเป็นขายุง แต่ว่าก็ไม่ได้ช่วยต่อขนตาล่างให้ยาวเท่าไหร่นะ แต่แค่ว่ามันทำให้แบบขนตาล่างของเราแบบดูมีมิติขึ้น แล้วก็อันนี้นะมันจะเป็นแบบสีน้ำตาลแดงๆอะค่ะ ซึ่งเวลาปัดออกมาแล้วก็น่ารักดี ต่อมาค่ะทุกคนนี่เลยเป็นน้ำหอมของ Q Place นะคะ อันนี้จะเป็นรุ่น I am Just Me ตัวเนี้ยอีฟก็ชอบมากใช้บ่อยมาก คือที่เห็นว่ามันไม่ค่อยยุบไม่ใช่อะไรนะ คืออีฟจะชอบพกไปเป็นขวดเล็กๆอะคืออีฟเป็นคนขี้ลืมเวลาออกจากบ้านคือรีบมากทุกครั้ง แล้วก็จะแบบลืมฉีดน้ำหอมอะไรเงี้ย ก็เลยแบบจะมีขวดเล็กๆอะค่ะติดกระเป๋าไว้แล้วก็ไปฉีดในรถ กลิ่นนี้คือฉีดแล้วแบบดูเป็นคนดีเลยอะแต่ว่ามันก็ไม่ได้หวานมากขนาดนั้นนะ คืออีฟรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่แบบใครๆก็สามารถใช้ได้อะแล้วก็เป็นกลิ่นที่แบบหอมสบายๆ สามารถใช้ได้ทุกวันจริงๆ คืออีฟชอบมาก คือมันเป็นน้ำหอมที่ใช้ง่ายจริงๆอะตัวเนี้ย และอย่างสุดท้ายนะคะคือแปรงแต่งหน้าค่ะ เอาอันนี้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่ามีความชอบน้องมากนะคะ อันนี้เป็นแปรงทาเคดะเบอร์ 16 เป็นขนกระรอกพายสีขาวนะคะ เอาไว้ปัดแก้มซึ่งมันนุ่มมากๆ มันนุ่มแบบนุ่มอย่างกับขนแมวอะเวลาปัดไปแล้วเนี่ยคือแบบฟินมากเลยมันให้สีที่แบบนุ่มนวลละมุนละเอียดละออมากมันทำให้เครื่องสำอางแบบฟุ้งสวยแบบ มันดีมากๆเลย ถ้าใครที่เป็นคนชอบปัดแก้มแบบสีอ่อนๆ จางๆ อะไรเงี้ย หรือว่าจะใช้กับ blush on ที่มันสีเข้มนะคะ อันเนี้ยเหมาะมาก ส่วนราคาก็อย่าไปพูดถึงมันเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะเป็นเซตแปรงซากุระของซูเปอร์มัมนะคะ แต่ว่าที่หยิบมาให้ดู 2 อันเพราะว่าอีฟชอบ 2 อันนี้มากที่สุดในเซต อันนี้เป็นแปรงหัวตัดที่แบบเนื้อนุ่มมาก คืออีฟแบบไม่ได้เอามาเขียนคิ้วนะ แต่ว่าอีฟแบบเอามาเขียนอายไลเนอร์ที่ทั้งขอบตาล่างอย่างนี้ค่ะ แล้วก็อายไลเนอร์ที่ขอบตาบนด้วย มันเขียนง่ายมากค่ะ แล้วก็ไม่ได้ให้เส้นที่คมจนเกินไป และที่สำคัญก็คือมันไม่บาดขอบตาเลย ไม่ทำให้แบบโอ๊ยเขียนแล้วเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยอะส่วนอันนี้ค่ะหัวมนๆเล็กๆแบบนี้นะคะ เป็นแปรงที่ใช้ลงคอนซีลเลอร์ค่ะ ซึ่งอีฟชอบเอาอันนี้มาเกลี่ยคอนซีลเลอร์ใต้ตามากๆ เพราะมันเกลี่ยได้แบบเร็วดี แล้วก็ไม่ทำให้ใต้ตาเราเป็นเส้นๆด้วย แล้วก็แบบช่วยทำให้การปกปิดของเราแบบมันดูดีขึ้นอะอันนี้คือเป็นแปรงคอนซีลเลอร์ที่ดีมากๆ แล้วก็ไม่ค่อยเจอในแบรนด์ไหน แล้วรู้สึกว่าจะมีแค่ในคอลเลคชันซากุระนี่แหละที่มีแปรงรูปทรงแบบนี้นะคะ และสุดท้ายจริงๆนะคะ ก็คือน้องฟู น้องฟูมาเป็น favorite ของแม่ได้ไหมลูก นี่เพิ่งตื่น งงเลยครับอ่ะผมงงเลยครับ โอ้โอ้ อันนี้คือแบบรักมากจริง ตัวติดกันตลอดเวลานี่รักนะคะ แต่หนูไม่ค่อยรักแม่เลยลูก หนูดูรำคาญแม่อ่ะไปอ่ะไปจ้ะ ไปจ้ะ คือนอกจากความน่ารักแล้วอะคือตั้งแต่มีฟูมาอยู่อะไม่เหงาเลย แล้วก็ทำให้เราเป็นคนที่active มากขึ้น รู้สึกว่าตัวเองมีความรับผิดชอบมากขึ้น แล้วก็ฟูเนี่ยช่วยคลายเครียดได้ดีมาก เพราะหน้าตามันนุ่มนิ่มน่ารักแบบแค่เราหันไปเห็นมันไปจับมันอะไรเงี้ยเราก็หายเครียดแล้วอะคือแบบเป็นความสุขทางจิตใจอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าความสุขทางด้านการเงินก็จะลดลง เพราะว่านี่เป็นคนเลี้ยงแมวแบบกินหรูอยู่สบายมากนะคะ คนก็คือกินมาม่าไม่ก็แบบใช้สีอะไรอย่างงี้ โอเคค่ะทุกคนแล้วนี่ก็หมดแล้วนะคะสำหรับ favorite ในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมานะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอลาไปก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า อย่าลืมกด subscribe ก็ติดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย